และเมื่อเรามีชีวิตที่ขอบพระคุณนะครับ เราก็จะโปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าและเมื่อพระเจ้าโปรดปรานผู้ใดพระเจ้าก็จะอวยพรผู้นั้นและการอวยพรก็จะมาถึงพี่น้องอย่างแน่นอนในเวลาของพระองค์ ในเวลาที่เหมาะสมในเวลาที่ไม่สายอาเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าเท่านั้น และวันนี้ผม ก็อยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งที่แต่งมานานมากแล้วนะครับ แต่งมายี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ส่วนมากเพลงนี้ ไม่ค่อยมีที่ไหนรู้จักหรอกครับยกเว้นคริสตจักรใจสมานที่ผมอยู่มาเพราะผมอยากจะเอาเพลงนี้มาร้องกับพี่น้อง มันก็ได้เตือนผมเนาะว่า ตอนที่ผมแต่งเพลงนี้ครับ ผม เห็นพระคุณของพระเจ้าจริงๆและผมรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับผมจริงๆในทุกเวลาในทุกสถานการณ์ก็เลยอยากจะร้องเพลงนี้ให้พี่น้องฟังนะครับชื่อเพลงว่าจะอยู่เพื่อ ขอบพระคุณนะครับ จะอยู่เพื่อขอบพระคุณพระเจ้า ในทุกสิ่ง ในสิ่งดีๆ ในพระพรมากมาย อยากขอบพระคุณที่ทรงเลี้ยงดู ทรงอุ้มชู จิตวิญญาณเต็มล้นด้วยการฟื้นฟู และชีวิตนี้ จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ จะอยู่เพื่อสรรเสริญนมัสการพระองค์ และชีวิตนี้ จะมอบถวายพระองค์และพร้อมจะทำทุกสิ่ง ให้เป็นที่พอพระทัย จะอยู่เพื่อขอบพระคุณพระเจ้า ในทุกสิ่ง ในสิ่งดีๆในพระพรมากมาย อยากขอบพระคุณที่ทรงเลี้ยงดู ทรงอุ้มชู จิตวิญญาณเต็มล้นด้วยการฟื้นฟู เอาและชีวิตนี้ จะอยู่เพื่อขอบพระคุณจะอยู่เพื่อสรรเสริญ นมัสการพระองค์และชีวิตนี้ จะมอบถวายพระองค์และพร้อมจะทำทุกสิ่ง ให้เป็นที่พอพระและชีวิตและชีวิตนี้ จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ จะอยู่เพื่อสรรเสริญ นมัสการพระองค์และชีวิตนี้ จะมอบถวายพระองค์ และพร้อมจะทำทุกสิ่ง ให้เป็นที่พอพระทัย และพร้อมจะทำทุกสิ่ง ให้เป็นที่พอ พระทัย พี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทรัพย์ที่เราได้ถวายร่วมกันในเวลานี้ พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงแสนดีในชีวิตของเรา พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระคุณยิ่งใหญ่ วันนี้เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับลมหายใจที่ยังมีอยู่ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ดูแลเลี้ยงดูเราอย่างดี เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ปกป้องคุ้มครองชีวิตของเรา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานให้กับเรา และเราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับทรัพย์ที่พระองค์ได้ทรง นำผ่านพี่น้องมาถวายยังท้องพระคลังของพระองค์ พระบิดาเจ้าขออวยพรมือทุกมือที่ได้ถวาย และขออวยพรอีกหลายมือที่ยังขาดแคลนอยู่ ที่ทุกคนจะได้เห็นว่าพระสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นจริงคือพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะ เราจะไม่ขาดสนเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยในพระองค์พระองค์คือความบริบูรณ์ในชีวิตของเรา พระเจ้าขอเพิ่มพูน ให้เรามีอย่างเพียงพอเพื่อจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์และขอให้ทรัพย์ที่เราได้นำมาถวายด้วยกันนั้นจะเกิดผลอย่างมากมายในพันธกิจของพระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้ขออวยพรพี่น้องทุกคนอวยพรธุรกิจการงานของพี่น้องอวยพรชีวิตครอบครัวของพี่น้องอวยพรการรับใช้ของพี่น้องด้วยพระบิดาเจ้าขอพระเกียรติพระสิริคำสรรเสริญมีแด่พระองค์เพียงผู้เดียว อธิษฐานในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนพี่น้องเราตบมือขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ